ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรากำลังจะ ไปดูฟาร์มหนูจักรภพฟาร์มนะครับว่า วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ทางฟาร์มจักรภพนะครับได้เอาหนูมาลงนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ
ผมฟาร์มหนูเดชอุดมฟูลมูลบิ๊กนะครับอ่าผมวันนี้ผมมาเปิดฟาร์มให้กับจักรภพฟาร์มนะครับอ่าจักรภพฟาร์มมาลงหนูพ่อแม่พันธุ์ให้ทั้งหมดสี่สิบชุดนะครับเป็นหนูสายพันธุ์ของทางฟูลมูลบิ๊กและของทีมงานใจเกินร้อยทั้งหมดทุกตัวนะครับเป็นของนิยมทรัพย์ฟาร์มและน้องตั้มภูเวียงและทีมงานใจเกินร้อยร่วมกันพัฒนาเป็นสายพันธุ์พัฒนานะครับหนูคุณดีหนูคุณดังผมไปแน่นอนครับขอแค่หนูคุณมีชีวิตและมีขนมีเท่าไหร่ผมซื้อหมดนะครับอย่างน้องเอกคนนี้ ผมดึงเข้ามาเป็นอยู่ในทีมงานใจเกินร้อยเลยนะครับอยู่ในทีมงานเป็นพี่น้องกันไม่ใช่ลูกฟาร์มแต่เราเป็นทีมงานกันมีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอ่าวันนี้เอามาลงให้เบ็ดเสร็จครบแล้วนะครับสี่สิบชุดก็ขาดตัวเมียเพียงแค่บางส่วนนะครับหนูคุณดีหนูคุณดังผมไปแน่นอนครับขอแค่หนูคุณมีชีวิตและมีขนมีเท่าไหร่ผมซื้อหมดนะครับอย่างน้องตั้มภูเวียงวันนี้ ได้ร่วมมาส่งหนูด้วยนะครับน้องตั้มภูเวียงนะครับอ่ะก็ขอฝากฟาร์มนิดนึง ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้หนูสายพุกใหญ่ มาอยู่ที่ฟาร์มจักรภพฟาร์มของน้องเอกแล้วนะครับมาอุดหนุนได้ มาดูหนูใหญ่หนูกินพืชธรรมชาติแล้วใหญ่มาดูว่าเป็นยังไง นะครับมาดูกันนะครับหนูคนดีหนูคุณดังผมไปแน่นอนครับขอแค่หนูคุณมีชีวิตและมีขนมีเท่าไหร่ผมซื้อนะครับมีอะไรฝากฟาร์มไหม ผมไม่เป็นอ่าน้องเขามือใหม่พูดไม่เป็นเดี๋ยวเราจะสอนให้อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างสามบ่อนี้เป็นหนูของ ในห้อยสง่า ในห้อยสง่าซึ่งทำหนูใหญ่อันดับประเทศ ผมได้สายพันธุ์มาผมก็เลยมาพัฒนาเอาลูกมันออกมา ลูกมันออกมาคอกแรกเนี่ยเป็นหนูประมาณสี่เดือนได้ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ถือว่าผ่านผ่านเกณฑ์ นะครับสามตัวนี้นะครับทั้งสามตัวนี้มาตัวนี้ยังไม่นอนมาหาพ่อก่อนดิ มันคิดถึงพี่ๆมันเนี่ย
โชว์นะครับ
อย่างเงี้ยหนูสี่เดือนเนี่ยกลายเป็นหนึ่งหนู หนึ่งจุดสาม อย่างเงี้ยเอกหนูมันเชื่อง ดูนะขนมันมันมันไม่เป็นไรค่อยๆลูบเขาเนี่ย ค่อยๆลูบเนี่ย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ชินอ่าหนูอ่ะ
มันยังไม่ชินบ้านเพราะมันเดินทางไกลด้วยมันเพลีย
เนี่ย เนี่ย
อันนี้จากกี่กิโลนะพี่
หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสาม มาเป็น
จากเจ็ดขีด จากเจ็ดขีด
เจ็ดขีดนะครับเจ็ดขีดมาเป็น หนึ่งจุดสามนะครับ
หนึ่งจุดสามเวลาแค่ เท่าไหร่ห้าสิบสามวัน ส่วนสามตัวนี้เป็นพี่น้องกัน ลูกไอ้รถถังไอ้รถถังเป็นหนูคู่บารมีของฟูรุนบิ๊กที่ซื้อบ้านซื้อรถยนต์ให้กับผม ปีเดียวผมสามารถออกรถกระบะ X Series ได้
อือฮึ
ขายหนูเนี่ยแหละขายหนูพวกใหญ่นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูตัวหนึ่ง มันจะดูดูหน่อยนึงเพราะลูกไอ้รถถังมันมันจะต้องดุทุกตัวนะครับการการการผสมพันธุ์ นี่ ประมาณหนึ่งกิโล หนูยังเด็กอยู่
นี่หนึ่งกิโลนะครับ
ครับหนึ่งกิโล อันนี้ยังไม่ได้ผ่าสายยังไม่ได้ผ่าตัวนี้เป็นพี่น้องกัน ต่อไป หางใหญ่ไอหางใหญ่เนี่ยพ่อพันธุ์มันสองโลสี่
อือฮึ
ตัวพ่อมันเลยนะสองโลสี่ ไอหางใหญ่รู้สึกตัวเมียจะเป็นของฟูมูลบิ๊กเป็นของฟูมูลบิ๊กก็คือเป็นสายพัฒนาของทางผม
ครับ
พ่อมันสองโลสี่ดูหนูสี่เดือน หนูสี่เดือนเนี่ยผมให้มันกินแค่พืชธรรมชาติกับโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่น้ำหนักได้ หนึ่งจุดสาม ดูหางมัน หางมันจะใหญ่ แล้วมันจะสวยมาก
โอ้
เห็นไหม มันเลยชื่อไอหางใหญ่ คนแผงหลังดู มันกินแบบอดๆอยากๆเลยนะโอ้ยเอกสีขาวหมดเลย ระวังขนร่วง ตัวนี้ก็ไอหางใหญ่เหมือนกัน เป็นพี่น้องกัน ตัวนี้ก็หางใหญ่ตัวนี้ใหญ่ นะ
เอาไว้ก่อนนะครับ โอเคตัวใหญ่มากครับ
หนูนี่อยู่ยังหนูเป็นเป็นหนูเดือนอยู่เลยนะหนูสี่เดือนมันยังไม่พร้อมผสม
อันนี้หลักเดือนเลย
ผสมพันธุ์ไม่ได้เราคิดกันเป็นเดือนนะ ครับหนูเนี่ยมันเป็นหนูเดือนอยู่เลยยังผสมพันธุ์ไม่ได้
ครับ
หนูสี่เดือนนี่
อีกประมาณกี่เดือนครับพี่ถึงต้องผสมพันธุ์
ผมจะเอาน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด
หนึ่งจุดเจ็ดนะครับ
อ่าหลังจากที่ผมกลับไปนี่แหละกลับไปถึงอุบล
ครับ
แล้วเขาถึงจะทำได้
อือฮึ
ร้อยผมกลับก่อน
โอเคนะครับ
ตอนนี้มันยืน หนึ่งจุดสาม โอ้โห
อยู่อยู่ที่คุณเอกแล้วนะครับว่าจะถึงไหม
แมนมันตำตูด โอ้ ตำแบบว่าเป็นทางแบบคันหลังไปไม่ได้เลยนะแบบว่าหันไปดูอีกทีแบบว่าข้างหลังเขาชนกันแบบระเนระนาดเลยนะ
อุ้ยมันใหญ่ยังวะ เนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้น้ำตรงน้ำแตกคนแก่นั่ง
อ๋อครับอันนี้ก็ยังอยู่ที่หนึ่งจุดเจ็ดอยู่
หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสาม
ต้องรอให้ได้ หนึ่งจุดเจ็ด ถึงจะลงผสมพันธุ์แล้วมันจะโครงสร้างหนูมันจะลูกมันออกมาแล้วใหญ่
แป๊บเดียวเอง
เบรกกระทันหัน
อีก
มีคันหนึ่งอะ
โอ้ย
แค่
อีกสามขีด
ไม่กี่โลเอ๊ะอีกสามสี่ขีด
ต่อท้าย
เดือนเดียวก็ได้แล้ว
ประมาณห้าหก
นี่ก็สายพันธุ์เดียวกัน
ครับสายพันธุ์เดียวกันนี่ ก็คืออันหนึ่งนี่คือสายพันธุ์เดียวกันหมด
ใช่เป็นลูกเดียวกัน
ครับ แล้วฝั่งนี้นะครับพี่
ฮะฝั่งนี้เป็นของพี่นิยมเป็นของเป็นของทีมงานเรานำเข้าหนูของทีมทีมทีมงานมาอีกทีหนึ่ง
ฝั่งนี้นะครับ อือฮึ
ร่วมกันพัฒนา
อ๋อฮะ
ของทีของทีมทีมงาน
ขออนุญาตดูข้างในนะครับ
นี่ เห็นไหม
นี่นะครับ อันนี้
ตัวนี้น่าจะสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่านะครับอันนี้
สามเดือนกว่า มันมีเชื้อหนูของทางเจ้าคุณฟาร์มซึ่งตอนเก้าเดือนได้สองกิโล เป็นเชื้อของไอ้รถถังไก่หมีเป็นหนูคู่บารมีของฟูลุมบิ๊กที่ซื้อรถซื้อบ้านให้กับผมเป็นหนูสองสองตัวที่ขายได้เงินหลายแสนนะ
อันนี้
ออกลูกมาเนี่ยอ่า ดูตัวมันนะหนูแค่แค่อายุไม่เท่าไหร่สามเดือนยี่สิบห้าวันตอนนั้นที่ผมโพสต์มันได้หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ ขนแผงหลังเขาจะฟูจะเป็นแม่สีหมอกมั้งรู้สึกจะเป็นแม่สีหมอก เนี่ย
ครับ
อ๋อตัวเมียไอ้รถถังไก่หมีรวมกันตัวผู้เป็นของเจ้าเจ้าคุณฟาร์มพ่อมันน่ะเก้าเดือนได้สองกิโล
อือฮึ
ตอนนี้พ่อมันอยู่ที่ผมอุ้ยปากแตกเลือดเต็มเลย
โอ้เมื่อกี้กัดกันอยู่ครับพี่
พักฟื้นก่อน โอ้โห
รักษาแผลมันด้วยนะเอก
พ่อมันเก้าเดือนได้สองโลนะ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกัน สีเหมือนกัน
พี่กลับแล้วกันนะพี่
โอเคโอเคโอเค
อ่านี่ก็กำลังจะกลับนะครับอันนี้จาก
กลับกลับฟาร์มก่อนครับผม
ฟาร์มไหนครับ
ฟาร์มมาไอ ฟาร์มมาวิววิววิวหนูนาหนูพุกใหญ่ครับผม
น่าใช่เออ
บิวหนูนาหนูพุกใหญ่นะครับอันนี้เดี๋ยว
อ่า
ก็อีกไม่นานก็เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมที่
ใช่ อันนี้ใช่เนี่ยคอกเดียวกัน
ที่บ้านน้ำตอนครับ
บ้านน้ำตอนนะครับ
แล้วก็บ้านน้ำพายด้วย
อ่าโอเคครับ
อันนี้ก็คอกเดียวกันเนี่ย เป็นแต่ไงกันคอกเดียวกันหมดเลย
น้องเขากินน้องเขากินน้องเขากินอะไรอ่ะ
ตัวนี้ คอกเดียวกัน สายพันธุ์เดียวกัน
ครับ
ตัวนี้ไอชูชีพ่อสองโลสี่ ชูชีพ่อสองโลสี่ พ่อมัน พ่อมันเป็นลูกไอ้รถถังไกหมีตัวพ่อมันนะออกลูกมา
สองโลสี่นะครับ
อ่าพ่อมันสองโลสี่อ่ะตัวเนี้ย
อันนี้ลูกนะครับ
นี่ดูลูกมันนะ
นี่ลูกนะครับไม่ใช่พ่อนะครับ
พ่อมันสองโลสี่
<laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวมา อยู่ที่นี่ก็น่าจะขึ้นอีก
ใช่ขึ้นอีกครับ
นะครับ
ขึ้นอีก ชูชี ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้เกิดตัวนี้หน้าผากใหญ่ตัวนี้ใหญ่
นี่ครับนี้น่าจะเหนื่อยแล้วก็
นี่
เพิ่งมานะครับเพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็
หนูเพิ่งมาถึงเลย
ยัง ค่อนข้างที่จะ เพลียจากการเดินทางนะครับ
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อย โลไปกลับนะครับ
ไปกลับมานะมาเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลอ่ะ
ครับ
อุ้ยหนูหลับหมดเลย
ไม่ไหวแล้วนะครับ เหนื่อยเพลียนะครับ
อุ้ยหนูหลับหมดเลยเอกหนูหลับหมดเลย
อันนี้ อันนี้คือ ฝั่งนี้ฝั่ง
ใส่พันธุ์
อันนี้คือ
ใช่ชูชิ
ชูชินะครับ อันนู้นสามอัน
เป็นหนูดำ
อันนั้นหนูดำนะครับ
เป็นหนูดำเป็นหนูดำ
โอเค อันนี้ชูชินะครับ
ครับเป็นหนูดำท้ายเขาจะใหญ่
หนูดำนะครับ ฝั่งนี้
ตัวนี้ไอเรือดำน้ำ
โอเคครับ
ตอนเมื่อวันที่หนึ่งเดือนสองพศหกหกน้ำหนักอยู่ที่หกขีด
ครับ
ตอนที่ผมนำเข้ามาหกขีดนะ
อันนี้หกขีดนะครับ เอกครับ
อ่าพอมาถึงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสาม
อ่าฮะ
เพิ่มขึ้นมาเจ็ดขีด
โอ้
น้ำหนักขึ้นมาเจ็ดขีด
แป๊บเดียวเอกได้ปล่อยกลับแน่
นี่ตัวตัวนี้ ตัวนี้ตัวตัวเก่งตัวเด็ดเป็นของจักรีฟาร์มเป็นของนิยมทรัพย์ฟาร์มนี่
อ่าฮะ ครับ
เห็นไหม
โอเค โห ตัวใหญ่มากนะครับ ขนนี่แบบ สุดยอดนะครับ
หนูมันเพลียอยู่
หนูกำลังเหนื่อยนะครับ โอเคแล้วครับพี่ อ่า
มังกรกับหางใหญ่
อันนี้มังกรหางใหญ่นะครับอันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งใช่ไหม
ครับ ตัวนี้จะเป็นใช่มันจะมาเป็นชุดเป็นคอกเป็นยกคอกมาให้
อ่า
ตัวนี้จะเป็นคอกเลยแข็ง
อือฮึ
อันนี้จะเป็นหนูเดือนสิบสองเป็นหนูบุ้ยนอนหลับหมดเลยฮะ
อือฮึ
นี่ต้องให้มันให้มันคนละอันเลยนะ
หนูเดือนเดือนหนูเดือนหนูเดือนสิบสองเองหนูเพิ่งเกิดหนูได้สามเดือน
อ๋อ
หนูได้สามเดือนเองพวกนี้เป็นเป็นลูกเกิดในฟาร์มของผมเองผมเพาะพันธุ์เอง
ตรงไหนก็โดดคว่ำนะ
ครับ
นะเป็นลูกเกิดในฟาร์ม
นี่เกิดในฟาร์มนะครับ
ยังไม่พร้อมผสมรออีกประมาณสองเดือนถึงจะพร้อมผสมได้
อ่าฮะ ก็ต้องรออยู่ตรงพ่อพันธุ์ด้วย
ใช่รอให้มันได้น้ำหนักของมันเพราะว่าอายุมันยังไม่ได้แค่สามเดือนเอง
อ๋อ โอเคครับ ครับ
มันไม่ได้ผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วลูกออกมาเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะไม่ใหญ่
ครับ
ต้องให้ลูกมันใหญ่ก่อน
ถ้ามันอยู่ซ้ำตัวก็ให้มันซ้ำอัน
ก็ไม่มีแล้วหมดเลยแต่ตัวเมีย
โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับสองแถวนี้นะครับ
ตัวเมีย ครับเป็นหนูตัวเมีย
ด้านนอกเป็นด้านหน้านั้นจะเป็นหนูสวยงาม
ตรงนี้
จะเป็นหนูหนูหนูพันธุ์สวยงาม
ตรงนี้จะเป็นพันธุ์สวยงามนะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดู
เดี๋ยวเราดูนะครับ
นี่เห็นไหมใครเคยเห็นไหม
เมื่อกี้เราถ่ายรูปไปแล้วนะครับ หนูพันธุ์สวยงาม
ตัวนี้หนึ่งจุดแปด
ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด โลนะครับ
หนึ่งจุดแปดโล
มีพันธุ์สวยงามนะครับ สีจะสวยมากนะครับ
ใช่ ตัวนี้หนึ่งจุดห้าโอ้ยเอกกินแล้วข้าวโพด
แล้ว
อุ้ยเอกทำน้ำหนักเลย
กินกินหมดทุกบ่อเลยพี่
กินหิว
เหรอ
โคตรอร่อยมากลูกกินเลยลูกอย่าไปเปิดบอกว่าจะนอนเนี่ย
ก็เดินทางมามันเหนื่อย เดินทางเหนื่อยขนาดใส่ข้าวโพดมาเยอะอยู่นะ
ยังมันกำลังนั้นอยู่
เนี่ยถ้าอัดอย่างเงี้ยถ้าว่า
มันกำลังกินอยู่
บ่อดีมากเพราะว่าบ่อมันเย็น
ไม่เปิดแล้วจะเห็นเหรอ
ถ้าเราทำความสะอาดมันดีๆอ่ะ
ก็เปิดเดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็
ดูดูดู
ถ้าทำ
เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วตัวนี้
ตัวหายังไงก็ใหญ่ใหญ่ได้อากาศเย็น
โอเคโอเค หนูทั้งหมดเนี่ยพี่เลี้ยงกับมือ
ฮะ
เลี้ยงกับมือเพาะพันธุ์เองกับมือเลย
ยี่สิบบาท
เพาะพันธุ์เองเราใช้เพาะพันธุ์สองโลกว่า
ชิ้นละใช่ไหมครับใช่
ตั้งแต่สองโลถึงสองจุดห้า
ง่ายไหม
ใช้เพาะพันธุ์เองเพาะพันธุ์เองตั้งแต่เกิดเลยแม้กระทั่งการผสมพันธุ์เทคนิคเรามี
แค่นี้แหละแล้วก็เอาลวดมัด ต้นทุนไม่แพง ต้นทุนมันแพงที่ไหนแล้วเนี่ย
เป็นฟาร์มปิด เป็นฟาร์มปิดที่เป็นห้องเป็นแบบ
แล้วพี่ทำอยู่เนี่ย อันนี้ไปใส่หนูเล็กได้เพราะว่าทางมันถี่
เป็นฟาร์มปิดอ่ะต้องเปิดพัดลมให้เขากิน
อันนี้ใส่หนูใหญ่ได้
ทุกอย่างต้องดูแลอย่างดีหมด
ต้นทุนร้อยอ่าร้อย
ถึงจะเป็นฟาร์มใหญ่ได้
เป็นคอนโดหรือว่าเป็นแบบนี้ไปเลย
ยี่สิบ
เป็นแบบนี้แต่เป็นเนื้อที่สองงาน
หนึ่งสอง
สองงานใหญ่เลย
สามสี่ห้าหก
โอ้ของผมใหญ่เนื้อที่สองงานใหญ่คือเป็นฟาร์มมาตรฐานเลยคือคนภายนอกไม่สามารถจะเข้ามาได้เป็นฟาร์มปิดหมดหมดเลย
ใช่ไหม หกร้อยยี่สิบ อ่าร้อยสามสิบเพราะว่าเนี่ยเราตัดครึ่งมาทำ นี่แหละต้นทุนมัน
ระบบ safety กล้องวงจรปิดตัวจับความร้อน
อันนี้สั่งมาจากไหน
ซื้อตามร้านยี่สิบบาทบ้างตามตลาดนัดบ้างพวกเนี้ยร้านยี่สิบบาทแต่ตะแกรงมันจะเป็นตัวใหญ่
ตัวจับอุณหภูมิ ทุกอย่างป้องกันหมด ครับ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับเราจะไปชั่งกิโลหนูนะครับว่า
ตัวแบบเนี้ยจะไม่ค่อยมีแล้ว
ได้
หนูจะตัวใหญ่จริงหรือว่า
เหมือน
ครับ
ปิ้งย่างอะไร
ตัวใหญ่เท่าไหร่จะมาดูจากกิโลนะครับเราจะมี
ตะแกรงปิ้งปลานี่แหละ
ได้
ตะแกรงวางรอง
กิโลเป็นหลักฐานนะพี่
ได้
ตะแกรงปิ้งปลา
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจากตรงนี้ไปนะครับเราก็จะมา
ง่ายไปดูพี่ทำเนี่ยเนี่ยแล้วก็เอาลวดมัด
เดี๋ยวน้องเขาก็คงจะ
ไม่ยากตรงไหนเอาลวดมัดอันเนี้ยตัวเนี้ย
ดูแลเองต่อ
ได้ครับ
รับช่วงต่อใช่ไหมครับ
ครับ เอกมาชั่งหนูก่อนมา
อันนี้พี่ก็เอา
ครับ
เห็นไหมเกือบโลสี่
อันนี้โลสี่นะครับ
ครับ จริงแล้วหนูตัวนี้จะส่งให้ทีมงาน
มันเป็นหนูผมเลย ไอเอกไป
<laughs>
จะส่งให้ทีมงาน
ปล้น
ก็เลยหนูน้องมันไม่มีหนูใหญ่ก็เลยเอาหนูใหญ่มาหาให้แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์อีกตัวหนึ่ง
ได้ครับได้
นะเดี๋ยวโชว์อีกตัวหนึ่ง
อ่า
จูหนึ่งจุดห้า
ก่อนเป็นดำ
ตอนนี้อยู่
มันอาจจะมีเทาๆแกมมา ตัวเทาๆตัว
แป๊บนึงนะครับ
โห
อ่าสีหมอก
ตั้ม
โหนิ่งเลยนะ
เอกสองพันของ
ไอ้กำนัน
ตัวนี้หนึ่งจุดห้านะครับ
กำนันกำนันมันที่เราเขาแนะนำ
ใหญ่มาก
นะครับ
กินพืชธรรมชาติ โอ้ถ้าเกิดเราอัดสิบแปดล่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดู วิธีการให้อาหารหนูกันนะครับว่า จะใช้ปริมาณเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ
อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน นะ มาดิ อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันให้กินแค่สี่วันพอประหยัดต้น
โอ้โห ของผมน้ำโค้กของผมมีฟอง
ประหยัดต้นทุนตัวหนึ่งให้กินแค่นี้เนี่ย
พี่หนิง ของผมกินน้ำโค้กผมไม่มีฟองเนี่ยนะโค้กยี่ห้อไหนเนี่ย
ทิ้งให้มันถ้าวันไหนมันกินไม่หมดก็คือจบก็ ไม่ต้องให้มันกินแล้ว
อะไรอะไรอะไร
หมดค่อยเติม
หมดค่อยเติมแต่
ใครอะไรใคร
แล้วทำไมมันมีฟอง
อาทิตย์หนึ่งอ่ะให้มันกินแค่สี่วัน
งานไปทำงานไปอย่าเพิ่งใจเย็น
สามสี่สามสี่วัน
เอก
แล้วก็ใช้ยาหวาน
ขยับครับ
ข้าวโพดแห้ง มันให้มันกินต่อ นะสมมติว่าวันวันนี้เราไม่มีหัวอาหารให้มันกินเราก็ไม่ต้องให้มันกิน มันเปลืองเงินอย่าไปให้มันกิน
กินพืชธรรมชาติ
หนูอ่ะ หนูมันไม่ได้กินหัวอาหารมันกินพืชธรรมชาติ อย่าให้มันกินดูนะอันเนี้ยตัวหนึ่ง ถ้ามันกินไม่หมดก็ไม่ต้องให้แต่ถ้าเอกให้มันเยอะมันจะอ้วนเลยมันจะไม่ให้ลูกไม่ได้ แต่ถ้าอาทิตย์หนึ่งให้แค่สี่สี่สี่ครั้ง เราก็เสริมหญ้าหวานข้าวโพดแห้งแค่นั้นเอง เข้าใจยัง ห้ามเลยนะอย่าให้เยอะนะมันอ้วนนะ แต่ถ้าเกิด เราผสมพันธุ์อยู่ก็ให้มันแค่นี้ เต็มแก้ว แต่ถ้าตัวเดียวแค่นี้ กระเพาะมันเล็กเท่านิ้วก้อยมันไปกินอะไรเยอะแยะมันเหลือทิ้งมันเปลืองเงินอย่าให้ไม่ได้มันอ้วนนะ ไม่ได้เลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้พี่หนิงถ่ายรูปให้ผมดู
ได้ได้พี่
กระสอบนึงเนี่ยใช้ได้เป็นเดือนสองเดือนนุ่น
เออมันไม่ได้ใช้เยอะเน้นพืชธรรมชาติ
ใช้ได้สองเดือน โอ้ยเขาเลี้ยงหนูรวยทุกคนไม่ เอก กระกระเพาะหนูมีแค่เนี้ย
แต่นิวต้องหัวตาบอสนะ
แล้วมันไปกินเนี่ยมันกินสิบเม็ดมันก็ นอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาตื่นมากินอีกเนี่ยวันนึงก็หมดพอดีแต่ถ้าเอกให้มันเยอะนะ มันขี้เกียจ มันไม่ผสมพันธุ์
ถ้าเหลือ
โอเคไหม
อืมถ้ามันเหลือไม่ต้องให้
ครับผม
อ่าเดี๋ยววันนี้ลองให้เลยเดี๋ยวผมยืนดูเออลองเลย
ให้ได้เลยใช่ไหม
นะ ฮะ
ให้ได้เลยใช่ไหม
ต้องให้สิ เอกเดินทางมายังหิวข้าวเลยเอาเลยมาลองเลย
หกขีดนะครับ
วันหนึ่ง ค่าหัวอาหาร
โล
ถังจะหกขีดนะครับ ตักไปให้สองกิโลครึ่งนะครับ
ดูดิมันจะเหลือไหม
ตีเป็นสามโล
กิโลละยี่สิบบาทอะวันหนึ่ง
สามโลสามโลขีดสามโลขีดพอดี
อ่ะดูได้ค่าใช้จ่ายมันจะอยู่อยู่สักกี่บาท
รวมถังด้วย
อ่ะลองลองชั่งดิ
รวมถังมันจะอยู่
นะครับรวมถังด้วย
อ่ะอีกอีกอีกกระบวยหนึ่ง
ครับ
อ่ะพอไปอ่ะมา
โอเคนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าให้อาหาร
ให้อาหารหนูทำอย่างนี้นี่ถือให้มันทำมาทำไมนั่นเองอย่างนี้นี่ ไป
จบนะครับ <laughs>
เนี่ย ไป
รวดเร็วมากนะครับ
ไปเอาลองให้ดู อ่ะสองกิโลสี่สิบบาทดูนะ
สองกิโลสี่สิบบาท
อ่ะสองกิโลครึ่งห้าสิบบาทดูได้จะเหลือเท่าไหร่อ้าววัดกันวันหนึ่งอ้าว แต่ถ้าเกิดว่าภายในเจ็ดวันหนูน้ำหนักขึ้นอย่างตัวละขีดนี่ห้าสิบตัวห้ากิโลเลยนะ ไม่ต้องเอามือเอื้อมไปเดี๋ยวมันกระโดดกัดเอา อ่ะลองลองทำดู
ก็สรุปแล้วก็เหมือนคนกินข้าวแต่หนูกินสี่สิบห้าสิบตัว
ใช่
อ่าโอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชั่งกิโลกันว่าสองกิโลครึ่งเหลือไหม พี่น้องดูนะคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญนะ เมื่อกี้หัวอาหารทั้งหมดสามกิโลต่อหนูสี่สิบชุด ตัวเมียอีกสี่สิบห้าตัว หนูสี่สิบชุดนะครับตัวเมียสี่สิบห้าตัวตัวผู้สี่สิบตัวสี่สิบสามตัวเรามาดูกันว่าหัวอาหารเหลือเท่าไหร่ จากสามกิโลนะดูนะ
สามกิโลนะครับเนื้อ
เหลือโลครึ่ง
หนึ่งโลครึ่งนะครับ
โลครึ่งเองหนูตั้งเป็นร้อยตัว นี่คือเทคนิคเลย
เทคนิคนะครับ
ง่ายๆเลยแล้วไม่รวยได้ไงอ่ะ อ่ะเจ็ดวันขึ้นขีดหนึ่ง ถูกไหมแล้วก็สอบหนึ่งมันจะกระสอบละหกร้อย
นี่นะครับอาหารนะครับที่ให้กับหนูนะครับ
เราเอาไปจริง หนูเนี่ยมันไม่ได้กินข้าวเปลือกมันกินข้าวสาร ไม่มีหนูที่ไหนกินข้าวเปลือกมันกินข้าวสารนะครับเอาข้าวเปลือกไปให้มันกินเนี่ยมันร้อนมันทำให้หนูขนร่วง นะครับเพราะฉะนั้นงดข้าวเปลือกกับหญ้าเนเปียหญ้าเนเปียไม่มีประโยชน์หญ้าเนเปียโปรตีนแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้หนูโตไม่ได้กินไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะมันมันมันเป็นฟองมันเป็นฟองน้ำ เพราะฉะนั้นเราจึงห้ามข้าวเปลือกกับหญ้าเนเปียแค่นั้นเองสองอย่างไม่ให้หนูกินที่เหลือกินได้หมดเลยครับผมข้าวสารหนูไม่มีการกินข้าวเปลือกหนูไม่กินข้าวเปลือก
อ๋อนี่เป็นเหตุผลที่เรียกว่าหนูตกถังข้าวสาร
ใช่
นะ
นี่คือหญ้าหวานหัวใจสำคัญโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หัวอาหารคุณดูนะช้าๆนะชัดเลยนะ โปรตีนแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถเทียบเท่ากับหญ้าหวานได้ส่วนประกอบของหัวอาหารมีอะไรบ้างก็มีหญ้าหวานชาติทั้งนั้นเลยครับนี่ แล้วถามว่าหัวอาหารนี่ไม่ได้ผลิตมาจากสมเด็จวัดระฆังนะครับไม่ได้ผลิตมาจากเปลือกดาวอังคารก็ผลิตจากพืชธรรมชาติ เราจึงเอาพืชธรรมชาติเลี้ยงหนูหนูก็โต ไม่จำเป็นเลยครับ
นึกว่าดูจากอัดอัจฉริยะพุทธเจ้า
หญ้าหวานต้นเดียวเนี่ยเลี้ยงหนูได้ รวยทุกคนใครเลี้ยงหนูพุกใหญ่รวยทุกคนขอให้เป็นหญ้าหวาน ขอบคุณครับ
คุณมากนะครับพี่
ขอบคุณครับ
ที่มีโอกาสได้มาส่งหนูโอ้โหไกลมากนะครับแล้วก็ส่งหนูยังไม่พอนะครับมี
ครับ
ออกมาเป็น
สอนเทคนิคในการเลี้ยงด้วยนะครับ
ครับ
ก็ใครอยากจะรวย อยากจะ มี
ตัว
อาชีพติดตัวนะครับ
ครับอืม
ก็สามารถติดต่อพี่ได้
ได้ครับอ่ะ
บอกเบอร์ได้เลยครับพี่
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด หก สี่ แปด สี่ สอง ฟาร์มหนูเดชอุดมฟูลมูลบิ๊กติดต่อได้เลย
ฟาร์มหนูเดชอุดม
ฟูลมูลบิ๊ก
ฟูลมูลบิ๊กนะครับนะ
ครับผมอ่า
อ๋อ
ในจังหวัดพิษณุโลกมา เอาหนูที่นี่ได้มาแบ่งสายพันธุ์ไปได้ร่วมกันพัฒนาได้เราอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องเราร่วมกันการพัฒนาไม่มีหนูใครใหญ่ไม่มีหนูใครเล็ก ทุกคนคือหนูพุกใหญ่คือพี่น้องกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้มา